สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ เขามีชื่อว่าบอนสีไก่แดงนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะบอนสีไก่แดงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะจัดอยู่ในตับไก่นะคะเพื่อนๆป้าแต้ได้มาในนามว่าไก่แดงนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูลักษณะของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีใบนะคะเป็นรูปหัวใจนะคะ สะดือก็จะออกสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เมื่อเริ่มกัดสีแล้วนะคะ จะเริ่มกัดจากกลางใบนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เขาถึงมีชื่อว่าไก่แดงนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามน่ารักดีนะคะสำหรับบอนสีไก่แดงนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวป้าแต้จะให้ดูลักษณะสีของลำต้นนะคะ ลักษณะสีของลำต้นนะคะ ก็จะเป็นนะคะ สีดำเลยนะคะเพื่อนๆ สีดำปีเลยนะคะสำหรับบอนสีไก่แดงค่ะ ลักษณะก็เป็นทรงฟอร์มกอเป็นพุ่มนะคะ เป็นฟอร์มกอดีมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสูงนะคะสำหรับไก่แดงนะคะ หรือว่าเขายังโตไม่เต็มวัยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะป้าแต้ได้มาไซส์นี้นะคะ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อนนะคะสำหรับบอนสีไก่แดงค่ะเพื่อนๆนะคะมาดูลักษณะนะคะ ลักษณะของใบอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ ก็จะมีหูนะคะ รอยหยักระหว่างหูยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะนะคะ และตรงที่กัดสีนะคะก็จะเป็นลักษณะเป็นหลุมลึกลงไปนะคะ เป็นบางๆนะคะ ตรงสีที่เขากัดนะคะ ลักษณะหลังใบนะคะ หลังใบของบอนสีไก่แดงนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะนะคะ จะเป็นรอยนูนๆนะคะด้านหน้าก็จะเป็นหลุมลึก แต่ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นนูนๆนะคะ ตรงที่เขากัดสีนะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ บอนสีไก่แดงนะคะป้าแต้ก็เพิ่งจะเคยรู้จักนะคะ ก็เห็นมัน สวยแปลกน่ารักดีนะคะ และอีกอย่างป้าแต้ชอบสะสม บอนสีตับไก่นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เลยอยากจะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยงามของบอนสีตับไก่นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อโตเต็มวัยแล้วนะคะ เขาก็ น่าจะ กัดสีแดงนะคะ กระจายเต็มใบมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้นะคะเขาก็ยังเป็น จัดได้ว่ายัง เป็นวัยรุ่นอยู่นะคะไม่ถึงกับเป็น เบบีนะคะ เริ่มกัดสีแทบทุกใบแล้วนะคะ ส่วนใบนี้นะคะขึ้นมาแรกๆนะคะ ไม่กัดสีนะคะ แต่จะมีแค่สะดือเป็นสี ม่วงดำนะคะเพื่อนๆใบใหม่ๆที่งอกขึ้นมาใหม่ก็จะกัดสีมานะคะ สวยงามค่ะและก็แปลกตาดีนะคะสำหรับ บอนสีไก่แดงนะคะเพื่อนๆ นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้พาเพื่อนๆค่ะมารับชมความสวยงามของบอนสีไก่แดงนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะหรือบางคนค่ะก็ยังไม่รู้จักบอนสีตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะป้าแต้ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะเพิ่งจะรู้จักนี้เองนะคะก็เลยอยากจะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าได้ความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ป้าแต้ทำคลิปใหม่ๆนะคะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ